ไข่
ครับ เขาได้ค่ะ โอ้
โอ้โห
ยอดเลย
เนี่ย เดี๋ยวแม่หนึ่งอยู่นี่
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกผู้ทุกคน อ้ายชาย เจ้านาย น้องนุ่งครับผม วันนี้ก็สิพามากินนะครับ ต้มอึ่งนะครับ ต้มใส่ใบบักขามอ่อนนะครับผม ส้มๆ นะครับ ซดน้ำนะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่านะครับผม กินกับคนหากินหมานคือเก่าครับ กับพ่อคือเก่านะครับผม สองคนนะครับเนาะ มาแซ่บๆ นำกันเลยครับ บ่ต้องเว้าหลายความนะครับ
มาพี่น้องมา
ลุยเลย ลุยเลย ชิมน้ำก่อน
ส้มแท้
สุดยอดเลย ส้มครับ
เป็นไง
โอ้
สุดยอดปะ
เครื่องถึงครับพ่อ สุดยอดเลย
มันก็ต้มส้มเนาะ
เครื่องถึง เครื่องถึง แม่น คือไปกินผลบาย ถึงมันกินนี่ก็ได้
มันบ่อันนั้น
อ๋อ สีเลยครับ นี่ จังสีเลย มาเบิ่งตัวนี้ว่าสิไข่บ่เด้อครับ เบิ่งไข่
ฮะ โอ้ ไข่อยู่
ฮะ
ไข่อยู่
ไข่บ่
ไข่ ไข่ตัวนั้นไข่
โอ้ เตรียมท้องเลย
ไข่อยู่ ไข่
ครับ เขาได้ค่ะ โอ้
โอ้โห
ยอดเลย
เนี่ย เดี๋ยวแม่หนึ่งอยู่นี่ อ๋อ นี่ โอ้โห แม่คือหลายเด้อ
เอาขึ้นไปเบิ่ง
ป๊าด ไข่นี่มันหลายเด้อ
เอาไปให้มันเบิ่ง
โอ้โห โอ้ ไข่ล้นโตเว้ย โอ้ พี่น้อง ไข่คักว่ะ ล้นโตเลย ไข่โพด ไข่โพดเนาะ โอ้ ไข่อีหลีว่ะ นี่เขาเอิ้นไข่อีหลีว่ะ ไข่โพด ไข่โพด ไข่ล้นโต พอดีวันฝนตกพี่น้อง เลยมีอึ่ง หน้านี่หน้าฝนเนาะ มีอึ่ง พอได้กินอยู่นาน
โอ้ โอ้ ไข่ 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 พี่น้อง
แล้วพอดีครับ มันตก ใบขาม มันป่ง ใบขามอ่อนหลาย
ใบขามป่งพอดีว่ะ
มันพอดีกันมัก ต้มอึ่งมัน โอ้
ครับ แซ่บๆ นำกันครับ เครื่องถึงๆ นิดหน่อยเนาะ ยังบ่คาว
แม่น
บ่มีกลิ่นคาวเลยครับ บ่มีกลิ่นคาวแบบนั้นเลย
เนี่ยพี่น้อง จะแรกต้มอึ่งปี
โอ้ย กินแล้วพอ
แม่น โอ้ สุดยอดเลยว่ะ โอ้โห เนาะ ต้มอึ่งมัน แต่เปื่อยดี บ่เปื่อยจังเนาะ นี่เปื่อยอยู่ เปื่อยดีอยู่ นี่เพิ่นเอิ้นอึ่งเอา อึ่งบักโงก อึ่งบักโงก บ่แม่นอึ่งยางมันเฮาเนี่ย อึ่งบักโงก อ่ะ บ่น้ำมาก่อนนะ
เติมน้ำบ่
เติมมา อึ่งบักโงก
เบิ่งตัวนี้นะ ตัวน้อย ตัวน้อยนะครับ อันนี้ตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อย ไข่อยู่
ไข่อยู่ มันเป็นตัวแม่ไข่อยู่ล่ะ
โอ้ ไข่อยู่ครับ
ตัวแม่
ไข่เต็มท้องเลย
แม่น้อยครับ ไข่ ตัวผู้ตัวนี้ไปเลยครับ เพราะไข่ตัวผู้
เขาติดมือหน่อย
คนดูเนาะ ธรรมดา
คนดู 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 คนมัน
เขาใช้มือละ มันดู
โอ้ ไข่กับมัน เข้ากันบักคักเลยครับ มันเป็น มันๆ เนาะ กินลงไปแล้วมันสิมันๆ แซ่บๆ
ต้มอึ่ง โอ้ ปีนี้เขาจะได้กินเนาะ ฝนกำลังตกพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ สองมื้อแล้ว มื้อนี้คือมีบัด
หืม
คือมีอยู่
คือบ่พอ
คือมาแล้ว มีฟ้าไหลมา มันเกี่ยวเฮาช่วงบ่ายฝน
อ๋อ โอ้ สมดีครับ
เฮ้ย ของบ้านเหรอ ตก มันเศร้าแล้ว ว่ามันยัง มันเศร้าอยู่ดี โอ้ย แป๊บเดียวไหม้เหรอ
นุ่มดีครับเนี่ย โอ้ น้ำขายดีเลย
โอ้ มันแซ่บเนาะ สมเนาะ สมมะขามอ่อนเนาะ มัน ทั้งมันทั้งไข่ว่ะ โอ้ ทั้งมันทั้งไข่ว่ะ
เอาเบิ่งตัวที่สาม เป็นไงตัวนี้
มันบ่ไข่หรอก
ตัวนี้บ่ไข่เนาะ
มันตัวเถิกเนาะ
ตัวเถิกบ่ แต่มันดีอยู่ดิ มันดีอยู่
ไก่ฮอดตัวเถิกเป็นหายไปเลย แต่ผู้เขาเจ้าไปแต่มากินเขาเจ้าบ่เอาตัวเถิกเลยดิ
บ่
กับบ้านใกล้กันกับบ้านเฮาสิ มันเขาเจ้าหลายๆ ตัวเถิกเขาเจ้าบ่เอาเลยดิ
บ่เลย
บ่เอา ตัวเถิกเขาเจ้าบ่เอา ตัวแม่ ตัวเถิกมัน เขาเจ้าตักได้แล้ว เขาเจ้าปล่อยเอา มันกรุบดิ ตักเอาแม่ นี่ก็ซอสตักดิ ว่าอยู่กรุบ ไม่เอา
ใช่ไง หอบหยามา